สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วภูมิภาค สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานี ร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เข้าสู่รายการ ปปช.จังหวัดขจัดโกง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการปปชจังหวัดขจัดโกงค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกุ๊กไก่กนิษฐาบุญแก้วและน้องแมงปอเกวลินหอมหวนค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่กุ๊กไก่ด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
เราก็จะเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ก็คุณผู้ฟังก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆของสำนักงานปปชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องราวข่าวสารสาระความรู้ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่เราสองคนมาอ่าเล่าสู่ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ
ค่ะคุณแมงปอคะวันนี้นี่กุ๊กไก่อยากบอกคุณแมงปอมากเลยนะคะว่า
ค่ะ
ความรักไม่ใช่การครอบครองแต่ถ้าอยากได้เธอมาลองเป็นครอบครัว
อือหืออ๋อลืมไปเดือนนี้เดือนความแห่งความรัก
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังคะเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่มีใครลองกุมมือกุมใจเข้ามาค่ะรับรองว่าเดือนนี้ท่านจะพบกับกุมภาพันธ์
อ๋อค่ะ ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ค่ะ
ได้ได้โหมาถึงก็
ทักทาย
ยอดยอดหวาน
หยอดคำหวานให้คุณผู้ฟังนะคะก็ทักทายกันนะคะรายการปปชจังหวัดขจัดโกงก็พบเจอกันเป็นประจำทุกวันเวลานี้ละค่ะมีเรื่องราวข่าวสารของสำนักงานปปชมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงใต้ร่มปปชเกาะติดติดตามสถานการณ์ข่าวสารในสำนักงานปปชค่ะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะกรรมการปปชค่ะได้เห็นชอบให้มีข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐเพื่อยกระดับ ไอ ที เอ ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะแล้วเมื่อเร็วๆนี้ค่ะคณะกรรมการปปชนะคะในในคราวประชุมครั้งที่สิบสองในครั้งที่หนึ่งเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ที่ผ่านมาอย่างที่พี่กุ๊กไก่บอกค่ะว่าได้คณะกรรมการเนี่ยได้มีมติเห็นชอบให้เสนอรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ ที เอ นั่นเองค่ะซึ่งปีเป็นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะซึ่งมีข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีค่ะโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าให้คณะกรรมการปปช.ค่ะ มีหน้าที่และอำนาจเสนอมาตรการ ความเห็นและก็ข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อเป็นการปรับปรุงการปฏิบัติราชการ เพื่อป้องกันหรือปราบปรามการทุจริตต่อหน้าที่ หรือการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการค่ะ รวมไปถึงการจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติประพฤติมิชอบในภาครัฐนั่นเองค่ะ
ซึ่งสำหรับรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ เมื่อปีที่ผ่านมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการสรุปผลการประเมินในมิติที่มีความสำคัญต่อการกำหนดนโยบาย พัฒนาการบริหารการจัดการภาครัฐ ทั้งในเชิงภาคภารกิจ ทั้งในเชิงภารกิจ แล้วก็ในเชิงพื้นที่ต่างๆนะคะ โดยมีการวิเคราะห์เจาะลึกให้เห็นถึงจุดอ่อนหรือว่าข้อผิดพลาดสำคัญที่ส่งผลให้ผลการประเมินภาพรวมในระดับประเทศยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ รวมถึงมีการถอดบทเรียนต้นแบบการบริหารจัดการของจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งประสบความสำเร็จในการยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐภายในจังหวัด เพื่อนำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์ต่อคณะรัฐมนตรีในการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือแก่หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ให้สามารถพัฒนาการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้ทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยข้อเสนอแนะที่คณะกรรมการปปช.นะคะ ได้มีถึงคณะรัฐมนตรีก็มีทั้งสิ้นก็เจ็ดประเด็นหลักค่ะ
ค่ะในประเด็นแรกค่ะพี่กุ๊กไก่ก็คือเสนอให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบผลการประเมิน ไอ ที เอ ของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ แล้วก็รายงานสรุปผลการประเมิน ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่แล้วนั่นเองค่ะ คณะข้อที่สองค่ะในเรื่องของคณะรัฐมนตรีค่ะ ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควรเร่งส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการปรับปรุงและแล้วก็พัฒนาการเปิดเผยข้อมูล และบริการสาธารณะผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหลักค่ะ โดยกำหนดนโยบาย โครงการกิจกรรม และก็การกำกับควบคุม หรือการกำหนดตัวชี้วัดการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับการเปิดเผยข้อมูล และบริการสาธารณะผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ เนื่องจากว่าผลการประเมิน ไอ ที เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าค่าคะแนนจากตัวชี้วัดผลการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ย ที่ฉุดรั้งการบรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ นั่นก็คือค่าของคะแนนตัวชี้วัดที่ เก้า ค่ะ ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนั่นเอง แล้วก็ตัวชี้วัดที่ สิบ ในเรื่องของการป้องกันการทุจริตค่ะ
ค่ะ และคณะรัฐมนตรีและผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดตัวชี้วัดประเมินผลการปฏิบัติราชการ ควรกำหนดตัวชี้วัดการกำกับดูแลการประเมิน ไอ ที เอ ของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกิดการกำกับดูแลการประเมิน ไอ ที เอ ในแต่ละขั้นตอน และกลั่นกรองข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ให้มีความถูกต้องครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์การประเมินที่กำหนด อันจะส่งผลให้แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ สามารถบรรลุเป้าหมายตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ภายในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เนื่องจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพบว่าผู้บริหารของหน่วยงานหลายแห่งไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลและการบริการภาครัฐที่เผยแพร่ไว้ทางเว็บไซต์ของหน่วยงานก่อนส่งคำตอบเข้าสู่ระบบ ไอ ที เอ เอส ค่ะ
ค่ะในเรื่องแล้วข้อต่อมาค่ะเอ่อข้อเสนอแนะข้อที่สี่ค่ะคณะรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและผู้บริหารสำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่าองค์องค์การมหาชนค่ะควรสนับสนุนการออกแบบโครงสร้างของเว็บไซต์นะคะแล้วก็ส่วนต่อประสานกับผู้ใช้งานเว็บไซต์นั่นเองค่ะที่เหมาะสมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเทศเอ้ยแต่ละประเภทเนาะเพื่อให้ประชาชนค่ะได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงข้อมูลและบริการสาธารณะผ่านระบบสาธสารสนเทศที่เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะและอำนวยความสะดวกให้กับทุกภาคส่วนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ข้อมูลภาครัฐในมิติของการพัฒนาและก็การป้องกันการทุจริตได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะตลอดจนเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณในการจัดจ้างออกแบบแล้วก็พัฒนาเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละแห่งที่มีความกระจัดกระจายไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันอยู่ในปัจจุบันนอกจากนี้ค่ะควรศึกษาแนวทางการพัฒนาเครื่องเครื่องแม่ข่ายในระบบ network พร้อมซอฟต์แวร์ค่ะที่จำเป็นในแต่ในระดับจังหวัดเพื่อรองรับเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในจังหวัดด้วยซึ่งจะช่วยในการเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐให้มีความเสถียรมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้เป็นจำนวนมากด้วยค่ะพี่ไก่
ค่ะ และในประเด็นที่ห้านะคะ คณะรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และผู้บริหารสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ควรกำหนดกิจกรรมเสริมสร้างแรงจูงใจเชิงบวกในการพัฒนา และยกระดับการเปิดเผยข้อมูลและบริการภาครัฐ ผ่านระบบสารสนเทศ เพื่อเป็นการมอบสิ่งจูงใจและสร้างต้นแบบในการพัฒนาให้แก่หน่วยงานภาครัฐตลอดจนกำหนดมาตรการให้หน่วยงานที่มีผลการประเมิน ไอ ที เอ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ต้องเข้ารับการอบรมและจัดทำแผนพัฒนาปรับปรุงการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะมาข้อที่หกนะคะคณะรัฐมนตรีและองค์กรสื่อของรัฐค่ะควรสนับสนุนงบประมาณในการผลิตสื่อออนไลน์หรือรายการโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาในการเสริมสร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ขององค์กรหรือประเทศที่ประสบความสำเร็จในการใช้ประโยชน์จากระบบสารสนเทศในการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของการบริการประชาชนด้วยค่ะ เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจ องค์ความรู้ และก็สร้างความตระหนักให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนได้เห็นถึงประโยชน์ของการเปิดเผยข้อมูล แล้วก็การรับบริการภาครัฐในผ่านระบบสารสนเทศด้วยค่ะ
ค่ะ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่เจ็ดนะคะ ก็คือให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการกำกับดูแลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการส่วนภูมิภาค และกำกับดูแลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายนะคะ จัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภท ควรกำกับดูแลการเปิดเผยข้อมูลและบริการสาธารณะผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน อย่างน้อยก็ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือสรุปนะคะ เจ็ด ประเด็นหลักตามข้อเสนอแนะที่คณะกรรมการปปช.ได้มีถึงคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นจากสำนักงานปปช.ค่ะ
พวกเราขบวนการพาราดอกแมน มาชวนพี่ป้านาอาลูกเด็กเล็กแดง ลุกขึ้นมา มาปราบเหล่าวายร้ายพวกชอบขี้โกง ทำไมมันมีแต่โกง ทำไมมันยังจะโกง โลกเปลี่ยนใหม่ที่ใจ เราจะไปสู้คนโกง โกงโกงกินกันเข้าไป โกงโกงกันสักแค่ไหน สู้กันหน่อยด้วยใจ ใจที่เข้มแข็งอย่าไปยอม ตรงตรงเอาไว้ ทำด้วยใจใสสะอาด ซื่อสุดสุดซื่อซื่อโกงมาแบบไหน เราอย่าไปยอม ซื่อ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 ใครโกงเราจะไม่ยอม ซื่อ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 ใครโกงเราจะไม่ทน ซื่อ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 ใครโกงเราจะไม่ยอม โกงมาเราไม่ยอม ไม่ยอม โกงมาเราไม่ทน ไม่ทน คนรุ่นใหม่จะไม่ยอม เราไม่เอาไว้ไอ้คนโกง ออกไป ตรงตรงบริสุทธิ์ใจ ซื่อๆตรงตรงไม่มีนอกใน ซื่อๆโลกเปลี่ยนใหม่ที่ใจ ใจที่เข้มแข็งต่อการโกง ตรงตรงเอาไว้ทำด้วยใจใสสะอาด ซื่อสุดๆซื่อๆโกงมาแบบไหน เราอย่าไปยอ ม ซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไม่ยอมซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไม่ทนซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราอย่าไปยอม ตรงตรงเอาไว้ ทำด้วยใจใสสะอาด ซื่อสุดๆซื่อซื่อ โกงมาแบบไหน เราอย่าไปยอม
ซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไม่ยอมซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไม่ทน
ซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไม่ยอมซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ซื่อซื่อใครโกงเราจะไปยอมไม่ทนไม่ยอมไม่ทนอย่าคิดที่จะยอมไม่ทนไม่ยอมไม่เฉยไม่ยอมไม่ชอบพวกขี้โกง เราจะไม่ทนสู้ต่อไปนะอย่าให้ใครมาโกงล่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะ คุณผู้ฟังยังคงอยู่กับดิฉันกุ๊กไก่กนิษฐาบุญแก้วและน้องแมงปอเกวลินหอมหวนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด สิบเก้า ในบ้านเราก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากนะคะ รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงค่ะ ยังคงเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะ รณรงค์ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านการ์ดอย่าตกนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน อยู่นอกบ้านก็ต้องรักษาระยะห่างกับบุคคลอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปในที่สาธารณะไปช้อปปิ้งต่างๆ
ค่ะ
ก็ลดการสัมผัสสิ่งของสาธารณะ เช่น ราวจับนะคะ รถเข็นตะกร้าสาธารณะนะคะ ลิฟต์ห้องน้ำสาธารณะ เหรียญธนบัตร หรือว่า การกดเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม อะไรก็ตามค่ะที่มีคนอื่นใช้ร่วมกันเป็นจำนวนมาก อันนี้หลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นจะต้องสัมผัสจริงๆ ก็อาจจะใช้พวก เจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ หรือว่า ทิชชู่เปียกที่มีแอลกอฮอล์มากกว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ
อืม
เช็ดทำความสะอาดก่อนที่เราจะจับ แล้วก็พอจับเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้ว
อืม
แน่นอนค่ะ ล้างมือ ต้องล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าจะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ หรือว่าจะล้างมือด้วยสบู่ก็แล้วแต่ความสะดวก แต่ก็ยังคงจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์
อืม
การไปรวมตัวรวมกลุ่มกับผู้คนจำนวนมากนะคะ หรือว่าการไปท่องเที่ยวในสิ่งที่อาจจะไม่ได้จำเป็นนะคะ ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยง เพราะว่าหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ ก็จะเห็นอยู่ว่า มันเกิดจากการประมาท เกิดจากการท่องเที่ยว การสังสรรค์ พอมันอยู่ในที่ที่ ที่จะต้องสังสรรค์
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะพาไปหมดอะนะคะ กฎต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในร้านที่จะต้องสังสรรค์เนี่ย จะคุยกับคุณแมงปอเนี่ย จะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ ก็อาจจะต้องคุยกันใกล้ๆ เพราะมันมีเพลงเสียงดังอย่างนี้ หรือว่ามีคนอยู่เยอะ ก็ต้องคุยกันใกล้ๆนะคะ
อารมณ์มันพาไป
ก็สามารถทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้
ใช่
แล้วก็ถ้า
อย่าประมาท
จะกินจะดื่มก็ต้องเอาหน้ากากอนามัยออกมาก็เพื่อที่จะมากินมาดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็เสี่ยงนะคะ คุณผู้ฟังคะ เอ่อ ผู้ติดเชื้อในบ้านเราเนี่ยตัวเลขก็ยังเป็นสามหลักเกือบพันเกือบพันอยู่ทุกๆวันเนี่ยนะคะสะสมเรื่อยๆก็เป็นยอดที่มากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่
อยากให้รณรงค์ช่วยกันนะคะ เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้นะคะ จนกว่าเราจะควบคุมมันได้จนกว่า
อืม
เอ่อ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อน เริ่มจะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนก็คิดว่าตัวการแพร่ระบาดของโรคน่าจะลดน้อยถอยลงไปได้นะคะ
อืม
เพราะบ้านเราก็อากาศร้อนน่ะนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานปปช.นะคะ ในเรื่องของการจัดทำแบบสอบถามเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชกฤษฎีกาจำนวนสองฉบับนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินรวมถึงหลักเกณฑ์วิธีการยื่นและการเก็บรักษาบัญชีตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ จากหน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนทั่วไปค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พรบของเรานะคะ อ่ะ พรบของปปชแหละ ปี หกหนึ่ง นะคะ ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช ให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ย ต่อหน่วยต่ออะไรนะหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐที่ตนเองเนี่ยสังกัดอยู่หรือปฏิบัติงานอยู่ค่ะและให้กำหนดระยะเวลาในการยื่นนะคะแบบรายการหลักเกณฑ์วิธีการยื่นแล้วก็การเก็บรักษาบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาประกอบกับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยกำหนดเป้าหมายให้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐที่ตนเองเนี่ยสังกัดอยู่หรือปฏิบัติงานอยู่เนี่ยเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบการร่ำรวยผิดปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะ และก็เพื่อให้การดำเนินงานนะคะ เป็นไปตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ แล้วก็ให้สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำนักงานปปช.ค่ะ จึงได้จัดทำร่างพระราชกฤษฎีกาขึ้นจำนวน สอง ฉบับนะคะ ซึ่ง เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนทั่วไป ที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชกฤษฎีกาทั้งสองฉบับนี้นะคะ
ค่ะ
โดยคุณผู้ชมแล้วก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ ตั้งแต่ช่วง
วันที่ค่ะ
เดือนมกราคมนะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยรายละเอียดนะคะ ก็จะมีในส่วนของเนื้อหาของร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็แล้วก็เป็นในเรื่องของหลักเกณฑ์และเหตุผลประกอบร่างพระราชกฤษฎีกาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการยื่นและการเก็บรักษาบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่รัฐตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือร่างเนี่ยมีสองร่าง
ค่ะ
ร่างแรกคือร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐยื่น และร่างที่สองคือร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการยื่นและการเก็บรักษาบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่รัฐนะยื่นแล้วจะเก็บยังไงจะรักษายังไงจะเผยแพร่หรือเปิดเผยยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สองร่างสามารถไปดาวน์โหลดร่างทั้งสองร่างนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ท่านศึกษาร่างให้เข้าใจก่อน
อืม
พอศึกษาร่างระเบียบนี้เข้าใจแล้วก็มาตอบในส่วนของแบบสอบถาม
ค่ะ
แบบสอบถามบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะ เอ่อ แล้วก็แบบสอบถามร่างเหตุผลประกอบนะคะ รวมถึง เอ่อ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะต้องเป็นห่วง เพราะว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีบันทึกหนังสือราชการนะคะ
ค่ะ
เวียนไปตามหน่วยงานกรมกระทรวงต่างๆ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยศึกษาแล้วก็ตอบแบบสอบถามให้ข้อมูลกับสำนักงานปปชมา แต่ในส่วนของประชาชนยอมรับว่าพี่น้องประชาชนอาจจะรู้เรื่องนี้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีเวลานะคะ เพราะว่าสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ ตอบแบบสอบถามได้จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถทำได้ หนึ่งเสียงหรือว่าหลายๆเสียงจากประชาชน เราอยากรับฟังว่าท่านคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐในระดับต่างๆเนี่ยจะต้องมายื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ท่านได้แสดงความคิดเห็นกันเยอะๆค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสารของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนะคะ ที่โรงแรม บี พี สมิลาบีช อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลาค่ะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคเก้า นายสอนชัยชูวิเชียรนะคะ ได้เชิญผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส รวมถึงพนักงานป้องกันการทุจริต ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเอกชนจังหวัด อำเภอ และผู้แทนโรงเรียนเอกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหารือเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการบูรณาการติดตามการบริหารจัดการเงินอุดหนุนโรงเรียนเอกชน โดยวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้การดำเนินงานด้านการบริหารจัดการเงินอุดหนุนโรงเรียนเอกชนในพื้นที่เป็นไปสู่การปฏิบัติและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย และเพื่อให้การดำเนินงานต่างๆนั้น ปฏิบัติตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง ป้องกันการดำเนินการที่สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริต และประพฤติผิดกฎหมายระเบียบ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในที่ประชุมก็ยังได้มีการรวบรวมปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติตามแนวทางที่หน่วยงานกำหนดนะคะ ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบให้มีแนวทางในการติดตาม แล้วก็การกำหนดการลงพื้นที่เพื่อติดตาม การใช้จ่ายงบประมาณเงินอุดหนุนโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ มาที่ปปชจังหวัด ตรังนะคะ ก็สำนักงานปปชประจำจังหวัดตรังค่ะ ได้มีการประชุมชี้แจงร่วมกับคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะคะ อ่า จังหวัดตรังค่ะ แล้วก็ลงพื้นที่ติดตามการจัดเก็บรายได้ของอุทยาน ตามมาตรการเกี่ยวกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมค่ะ ซึ่งทางนี้ค่ะ โดยมีท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชภาคเก้าค่ะ ท่านสอนชัยชูวิเชียรค่ะ เป็นประธานในครั้งนี้ด้วย เป็นการบูรณาการร่วมกันกับสำนักงานปปชจังหวัดในกลุ่ม อ่า จังหวัดอันดามันนะคะ ณ หน่วยจัดเก็บรายได้อุทยานเกาะกระดาน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาจากจังหวัดตรังไปที่ชลบุรีนะคะ นายกิติพงศ์ขริบแย้ม ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้มอบหมายให้ฝ่ายป้องกันการทุจริตและฝ่ายตรวจสอบทรัพย์สิน ปฏิบัติภารกิจอย่างจริงจังในเรื่องของการลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการชมรมสตรองชลบุรีเฝ้าระวังกรณีที่ได้รับการแจ้งเบาะแส ในพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอบ้านบึงตามแผนการปฏิบัติงานป้องกันการทุจริตเชิงรุกและการไม่ทนต่อการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีและฝ่ายตรวจสอบทรัพย์สินรุกกำชับการ ยื่นบัญชีทรัพย์สินกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเทศบาลเมืองในเขตอำเภอเมืองชลบุรีนะคะก็ช่วงที่เพิ่งมีการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นมาผ่านมาเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะคะก็จะต้องมีการยื่นบัญชีเพื่อให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามมาตราหนึ่งร้อยสองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ มาที่ เอ่อ ภาคสี่นะคะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคสี่ค่ะ ตรวจติดตามผลการดำเนินงานสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนครค่ะ เน้นให้สะสางคดีค้างเก่า แล้วก็ป้องกันการทุจริตเชิงรุกด้วยค่ะ ท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคสี่ค่ะ ท่านประทีปจูทศรค่ะ พร้อมด้วยคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม แล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนคร ใน เอ่อ เพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งนี้ค่ะ โดยมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนคร ท่านธีรัตน์บางเพชรค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนครค่ะ ได้เข้าร่วมชี้แจงให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการดำเนินงานด้วยนะคะ ซึ่งสำนักงานปปช. อ่า ซึ่งท่านผู้ช่วยเลขาธิการภาคสี่ค่ะ ท่านก็ได้เน้นการดำเนินงานด้านการ ด้านการปราบปราม โดยให้สะสางคดีค้างเก่าให้แล้วเสร็จเลยค่ะ ขณะที่ด้านป้องกันการทุจริตค่ะ ท่านก็ให้เน้นป้องกันการทุจริตเชิงรุก รวมไปถึงการบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะ ให้ทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะโครงการที่มาจากเงินงบกู้ สี่แสนล้านบาทเนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของงานตรวจสอบทรัพย์สินค่ะ ซึ่งท่านก็เน้นให้ความรู้เชิงรุกแก่ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน รวมทั้งเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนค่ะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังการทุจริตที่จะอาจก่อให้เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร และก็วิเคราะห์เรื่องร้องเรียนที่เข้ามายังปปช.จังหวัดสกลนครค่ะ อย่างเช่นในกรณีของการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็ให้มีแผนในการสกัดกั้นการทุจริตด้วยค่ะ
ค่ะไปที่ปปช.ประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะคะได้มีการดำเนินการจัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตในระดับพื้นที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสมุทรสงครามค่ะลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งเพื่อศึกษาปัญหาการทุจริตในจังหวัดรายงานจัดทำรายงานข้อเสนอแนะความคิดเห็นหรือว่ามาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตในจังหวัดรวมทั้งให้หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนในจังหวัดนะคะสามารถนำรายงานข้อเสนอแนะความเห็นหรือมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตไปใช้แก้ไขปัญหาการทุจริตในจังหวัดได้ค่ะ โดยการลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งนั้นนะคะ ก็ได้เข้าไปตรวจสอบการดำเนินโครงการหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดใหญ่ค่ะ เกี่ยวกับโครงการปรับพื้นผิวลานตลาดนัด และโครงการถมที่ดินในพื้นที่หมู่สี่ค่ะ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม โครงการปักไม้ไผ่ป้องกันคลื่นลมแนวชายฝั่งทะเล องค์การบริหารส่วนตำบลเหมืองใหม่นะคะ เอ่อ เรื่องของโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองวัวหมู่ที่สี่ค่ะ และยังได้ลงพื้นที่ที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์ โครงการโคกหนองนาโมเดล และก็องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรกนะคะ โครงการปรับพื้นผิวถนนที่ซอยบ้านปรก สี่สิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้ เอ่อ ที่สำนักงานปปช.จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็ยังได้ลงพื้นที่แล้วก็รวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปรายงานพร้อมข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมการปปช.ส่วนกลางต่อไปค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้กุ๊กไก่และคุณแม็กปอขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการปปชจังหวัดขจัดโกง ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ